นี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททสำนักงานนครราชสีมาก็คือท่านผอ.ภาวนาประดิษฐ์นะครับ ท่านจะมาเชิญชวนให้ท่านผู้ชมของเราเดินทางมาเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ สวัสดีครับผอ.ภาวนาครับ
สวัสดีค่ะพี่สุทนค่ะ
อ่า ตอนนี้วังน้ำเขียวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดินแดนที่มันน่ามาเที่ยวมากๆเลยนะครับในฐานะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ
แน่นอนเลยค่ะ
จะเชิญชวนให้ผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวแบบไหนครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับวังน้ำเขียวตอนนี้นะคะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ
ครับ อ่า
อย่างที่พวกพี่มาวันนี้จะเห็นบรรยากาศสวยงามเย็นสบายนะคะ
ครับ ครับ
บรรยากาศรื่นรม
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะภาคอีสานของเราโดยเฉพาะโคราช
ครับ อ่า
ฝนตกแทบทุกวัน
เอาเหรอฮะ
อีสานเขียวเที่ยวหน้าฝนนะคะ
อ้าวดีครับ
เราจะขายทะเลหมอกวังน้ำเขียวนะคะ
อ้อสุดยอด
สมมุติว่าคืนนี้ฝนตกนะคะพรุ่งนี้ถ้าพี่เดินทางในเส้นสามศูนย์ห้าสองวังน้ำเขียวปากช่องนะคะ
ครับ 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 เออ ครับ
ที่จะเห็นเทือกเขาใหญ่อยู่ซ้ายมือ
อาใช่ครับ
จะเห็นทะเลหมอกเต็มไปเลยนะคะ
ครับ
นอกจากทะเลหมอกหน้าฝนแล้ววังน้ำเขียวของเรานะคะ
ครับ อะฮะ
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีชื่อเสียง
ครับ
และก็เป็น่
อาใช
แหล่งปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ
โอ้ สุดยอด
ที่อร่อยอร่อย ซึ่งวันนี้ทุกท่านก็ได้
ครับ
ชิมรสชาติของผักวังน้ำเขียวแล้ว แล้วก็ไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่มีชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนผลไม้นะคะ
ครับ อ้าวหนึ่ง
ไปสวนลุงพรนะคะ
อาหนึ่ง
ไปทำกิจกรรมที่โฮมสเตย์บ้านสุขสมบูรณ์นะคะ
อาสอง
แล้วก็สามไปยิงเม็ดพันไม้ค่ะที่ผาเก็บตะวันนะคะ
ยิงอ่าที่ผาเก็บ สาม อา
สามนะคะ แล้วก็มาทานอาหารอร่อยอร่อยนะคะ
ครับ
ที่
ที่ไหนครับ
ร้านอาหารที่มีชื่อเสียง อย่างเช่นวันนี้นะคะ
ครับ
เรามาทานอาหารนะคะ พาทุกท่านมาสัมผัสอาหารที่เป็นผักออร์แกนิกของวังน้ำเขียวที่ร้านครัวต้นไทรซึ่งถือว่าเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงนะคะ
ครับ อา ครับ
ต้อนรับทุกท่านให้ได้มาเยือนแล้วก็พักผ่อนอย่างสบายนะคะ ทานอาหารให้อร่อยนะคะ และก็ชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ
สูดโอโซนกลับบ้านอย่างเต็มปอดเลยค่ะ
อืม ครับ ทีนี้เนี่ยอำเภอวังน้ำเขียวนะครับก็มาสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาเที่ยววังน้ำเขียวเนี่ย ลองแนะนำสักสองที่ที่ว่าพักแบบโฮมสเตย์ดีไหม หรือจะเป็นที่พักอะไรก็แล้วแต่เชิญครับผอ.ครับ
ค่ะ ค่ะวังน้ำเขียวของเรานะคะ ถือว่าเป็นอำเภอที่มีอากาศบริสุทธิ์
ครับ
มีที่พักบริการมากมายนะคะ ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ของชุมชนนะคะ
อา ดีครับ
หรือว่าสถานบริการที่พักของเอกชนนะคะ
ครับ
ทั้งสองฝั่งอันนี้คือฝั่งตำบลไทยสามัคคีนะคะที่มีผาเก็บตะวัน
อา
มีโฮมสเตย์แล้วก็มีที่พักเอกชน
ครับ
หรือฝั่งที่จะไปทางปากช่องนะคะ ก็จะมีรีสอร์ทเอกชนมากมายที่ให้ทุกท่านได้สัมผัส
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นเรียกว่าเป็นช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยว
ครับ
เรามาเที่ยวนี้เราจะสบาย เราไม่ต้องไปแย่งกันอยู่ เราไม่ต้องไปแย่งกันกินเปี้ยงกันใช้
ครับ
ที่พักแบบไหนเลือกเอาเลยตามสไตล์ของเราที่พักโฮมสเตย์ก็มีมาตรฐานนะคะ
อา ครับ
โดยเฉพาะโฮมสเตย์ที่บ้านสุขสมบูรณ์ก็เป็นโฮมสเตย์ที่ได้มาตรฐานของกรมการท่องเที่ยวนะคะ
อืม ว้าว
อ่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็มีมากมายกิจกรรมก็มีให้ชมอย่างที่พวกพี่ๆทุกท่านได้ไปเยือนแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในชุมชนเองนะคะ
ครับ อา ครับ
หรือกิจกรรมกับแหล่งท่องเที่ยวรอบข้าง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเที่ยวเชื่อมโยงซึ่งกันและกันก็เป็นการกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนด้วยค่ะ
ครับ สุดท้ายครับ ผอ.
ค่ะ
ครับ ถ้ามาเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ย จะซื้ออะไรกลับไปเป็นของขวัญ
โอ้วังน้ำเขียวนี่ถือว่าอื้อฮือเป็นเป็นอำเภอที่แบบมาแล้วเราทานทุกอย่างอย่างสุขใจนะคะมาหน้านี้นะคะ
อา ครับ เออ ครับ อืม
ใครๆก็เห่ออะไรกันคะ
ครับ
เห่อทุเรียนนะคะ
อะไร อาทุเรียนอา
ทุเรียนเนี่ยทุเรียนของภาคอีสานนะคะนอกจากศรีสะเกษที่เป็นทุเรียนภูเขาไฟแล้วนะคะที่มีให้ทุกท่านจับจ่ายใช้สอยนะคะ
ครับ อา ครับ ครับ
ของวังน้ำเขียวก็มีทุเรียนเหมือนกัน แต่เขาอาจจะออกช้าหน่อยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นสวนทุเรียนไม่ว่าจะโซนตำบลไทยสามัคคีนะคะ
ครับ
ตำบลวังน้ำเขียวตำบลวังหมีก็จะมีให้จับจ่ายใช้สอยแต่นอกจากนั้นนะคะที่สำคัญคือมาแล้วไม่ต้องรอ
ครับ อืม ครับ
ผักปลอดสารพิษ
อา
นะคะไม่ว่าจะเป็นตามสวนต่างๆ สวนลุงไกลสวนลุงอิน
ครับ อืม
สวนลุงเปีย
ครับ
หรือว่าปากทางที่ถนนไทยสามัคคีที่เราจะออกไปถนนสามศูนย์สี่นะคะ
เออที่เข้ามา ครับ
มีผักทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่น่าเชื่อว่าวังน้ำเขียวของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกผลไม้ได้หลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุทรานมสดนะคะซึ่งจะมีให้ชิมนะคะอร่อยช่วงหน้าหนาว
ครับ เออ ครับ ครับ
นะคะ ตอนนี้ก็จะมีอะโวคาโดนะคะ
อา
ปากทางออกไปก็จะมีอะโวคาโดมีองุ่นไร้สารพิษ
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็มีผักปลอดสารพิษผักสลัดตระกูลต่างๆนะคะ
ครับ
รวมทั้งพวกเห็ดหอมที่จะเป็นแหนมเห็ดนะคะข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะซื้อไปทานเองนะคะ
อา อ๋อ อร่อย ครับ ครับ
ซื้อไปฝากนะคะก็เป็นผักเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารเป็นพืชผักผลไม้ที่ที่ทุกคนต้องซื้อกลับบ้านนะคะไปทานแบบแบบ
ครับ ครับ อา
ปลอดภัยเลยค่ะ
นะครับ ดังนั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าฟังรายการแล้วนะครับ ถ้าเผื่ออยากจะรู้เรื่องของแหล่งท่องเที่ยว หรือการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย ต้องสอบถามเบอร์อะไรครับ ผอ. เชิญครับ
ค่ะสำหรับการสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวของอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ สามารถติดต่อได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมานะคะ
ครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่
ศูนย์ สี่ สี่
สอง หนึ่ง สาม
สอง หนึ่ง สาม
หก หก หก
หก หก หก
แล้วก็อีกเบอร์นะคะศูนย์
ครับ
สี่ สี่
ศูนย์ สี่ สี่
สอง หนึ่ง สาม
สอง หนึ่ง สาม
ศูนย์ สาม ศูนย์
ศูนย์ สาม ศูนย์ได้
ค่ะ หรือว่าติดต่อได้ทางเพจ Facebook นะคะ
อา
ของททท.สำนักงานนครราชสีมา แล้วก็จะมีการอัปเดต
ครับ
ข้อมูลข่าวสารทางการท่องเที่ยวทั้งจังหวัดนะคะและก็
ครับ
กิจกรรมงานประเพณีต่างๆ ว่าช่วงนี้โคราชของเรามีอะไร
อืม
ฝนตกไหมบรรยากาศเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
เพื่อที่เป็นการอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบ
อา
แล้วก็เดินทางยังไงพักที่ไหนนะคะ
ครับ
ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครราชสีมาได้เลยค่ะ
อา สุดยอดมากๆครับ วันนี้เราสองคนไปก่อนครับ
ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ